เปิดชีวิต พ้อยท์ ชลวิทย์ ตอบชัดสัมพันธ์ มดดำ คชาภา อยู่วงการ แปด ปีกินน้ำเปล่าแทนข้าว เปิดชีวิต พ้อยท์ ชลวิทย์ พระเอกมาดเข้ม ลั่นสัมพันธ์มดดำ คชาภา เกินพี่น้อง นาทีนี้หากจะพูดถึงดารานักแสดงหนุ่มดาวรุ่งประจำช่องวันคงจะขาดชื่อของ พ้อยท์ ชลวิทย์ มีทองคำ หนุ่มมาดเข้มนักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมากกว่า แปด ปีไม่ได้ แต่กว่าจะมีวันนี้ชีวิตของเขาไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบ แต่ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ตั้งแต่วัยเด็กที่เคยอยู่ในจุดต่ำสุด ต้องกินน้ำเปล่าเพื่อประทังชีวิต เพราะไม่มีแม้แต่เงินกินข้าว ผมโตขึ้นมาในมุมมอง ก็มองว่าชีวิตเราก็ผ่านมาหลายอย่างเหมือนกัน แต่ตอนเด็กเราไม่ได้รู้สึกอะไร แม่คนเดียวเลี้ยงผม เลี้ยงพี่สาว เลี้ยงยาย แล้วก็ลูกของน้องสาวแม่อีกคน แม่ทำงานคนเดียวหาเลี้ยงทุกคน เป็นหัวหน้าครอบครัว แม่เป็นข้าราชการ ซึ่งเงินน้อยทุกคนต้องประหยัด บางครั้งไม่มีเงินไปโรงเรียน ถ้าขายขนมไม่ได้ก็ไม่มีเงินไปโรงเรียน ข้าราชการจะมีพัก แม่ก็รับขนมมา น้ำกระเจี๊ยบทำเอง ไปแต่ก่อนการที่จะเดินไปโรงเรียน แม่จะเอาขนมซื้อมาให้ไปขายตามหมู่บ้าน ถ้าได้ตังมาก็เอาไปโรงเรียน แม่มีเงินให้พอประมาณแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น มีช่วงชีวิตที่ไม่เหลือเงินสักบาท มันเป็นช่วงซื้อคอนโดมาพอดี ตอนนั้นมีซิทคอม เราก็เล่นมาเรื่อยๆไม่คิดว่ามันปิดตัวลงแล้วมันปิดตัวลง เงินที่เราต้องจ่ายเราก็ยังต้องจ่ายอยู่ แต่รายได้เราหายไป เราไม่มีเงินเหลือแม้แต่บาทเดียวแล้ว เราติดเงินแม่ด้วย อีกสองวันจะมีงานเราก็อดกินน้ำเปล่า ตอนนั้นเดินชนเดือน เหมือนเราหาเงินมาก็ต้องจ่ายออก ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ เรื่องพี่มดดำเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวเราไปแล้ว จริงๆผมไม่ได้อยากได้อะไรจากพี่มดดำเลย ขอแค่ไปกินข้าวทุกวันก็พอแล้ว กินข้าวครับ เหมือนเด็กวัดเลย คือพี่มดเรียกว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วครับ สำหรับผม ผมรักเขาเหมือนเป็นพี่ในครอบครัวแล้ว สิ่งที่เขาให้ผมมันไม่ต่างจากคนในครอบครัวเลย เรารู้จักกันมา สิบสอง ปี แต่เจอกันจริงๆ สิบสี่ ปีแล้วครับ พี่มดดำเป็นคนใจดี คือใครที่มีปัญหามาขอความช่วยเหลือจากแก แกยอมช่วยไม่ใช่ ไม่ใช่จ่ายค่าเทอมค่าเรียนอะไรแบบนี้นะ แต่เขาจะเป็นคนสอนให้เราไปหาปลากินเอง ไม่ใช่ให้ปลาเรากิน ก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า หางานหาอะไรให้ เป็นพี่ที่ดีคนหนึ่งที่ดีจริงๆ เขาชอบให้คนมีความสุข เห็นคนอื่นมีความสุข เขาก็มีความสุข